ตัดต้นไม้ซ้ำนี่ก็เมื่อยติขมเอาสิว่าเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับนี่ต้นหน่อยนะครับก็มีดนะครับมีดก็ใหญ่เติบเลยพี่ หน้าถ้ำนะครับ มันจะเป็นหน้าแบบว่า เวลามีน้ำก็ เลยนะครับเวลาน้ำลดแต่มันจะบ่ค่อยยุบลงนะมันจะ หายไปเลยนะครับน้ำโอ้โหไปเสนะทั้งป่าทั้งน้ำนะ นี่ก็วิตน้ำนะครับ เป็นต้นน้ำนะพี่ มันก็จะเหนียวๆนิดนึงนะครับ เกนๆนะ ก็สองต้นผ่านไปนะครับกรณีที่ข่อยลืมเอาถุงมือมานะครับ ตอนจับนะครับ เนื่องจากมันน้ำมันไหลนะพี่ก็ต้อง คอยหยิบเอานะครับ น้ำเนี่ยจะมีเต็มตลอดเนาะพี่ มอยจริงๆเลยนะครับ จะได้กองไว้นะครับกองไว้แล้วก็รอให้มันแห้งนะครับจะค่อยมาเผานะครับเพราะว่า มันมีแต่หนามมันเอาไปเฮ็ดประโยชน์ยังไม่ได้นะครับ ก็ต้องเผาไปนะครับ แล้วก็ ค่อยๆลากไปนะครับ กรณีที่ว่าเรื่องถุงมือนะพี่ ถุงมือก็ใส่แบบถุงมือผ้าธรรมดาไม่ได้นะ ต้องใส่ถุงมือที่ว่า หนาๆเลยนะครับคู่ละ100 กว่าบาทนะ เอามาไว้คู่หนึ่ง คือขนมนั่นขนมนานะคนบ่ได้มาอยู่แล้วนะ หายไปแล้วนะครับ โอ้ยเมื่อยไปว่างกับมาซอยแน่นอนครับ ถ้าผ่านจุดนี้ไปได้คุณก็เป็น ลูกสะใภ้ อันเบอร์หนึ่งไปเลยนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจครับ